เอาละทุกคน ฮัลโหล เราอยู่กับเกม playtogether นะ วันนี้เราก็จะเก็บตังค์ไปซื้อคันเบ็ด คันเบ็ด คันเบ็ด เดินไปเลย คันเบ็ด ว่าไงน้องสาว ซื้อคันเบ็ดกัน เอาอยู่ตรงนี้ อ่า อยากตกปลาเหรอ ฉันขายคันเบ็ดอยู่หลายแบบเลยนะ ขายปลาด้วย คันเบ็ด คันเบ็ดสุดท้าย สามสิบเพชร นี่ หาซื้อไปเลย โอเค คราวหน้ามาอีกนะ จะบอกความลับให้ ในสระว่ายน้ำสามารถจับปลาได้ด้วยเหมือนกัน อ๋อ โอเค ตอนนี้ เที่ยงคืน ได้ท่าใหม่ด้วยวะ เที่ยงคืน เที่ยงคืน นี่ ตกปลากัน ตกปลาตอนเที่ยงคืน ชิวๆ เดินไป เดินไป ตกปลา แต่ว่าไงเพื่อน เพื่อน ตกปลาตอนเที่ยงคืน ปึ๊บ ปลาจะมากินไหมเนี่ย โอ้ยมาปะ ตัวใหญ่ด้วย มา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  เฮ้ยเฮ้ย เออ เอา โอ้โห เฮ้ย ไหนดูสแตทเบ็ด เบ็ดดิ เออ อยู่ตรงไหนวะ นี่ไม่ใช่ อ๋อ เอา ไม่ใช่ปลา อัตราสำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการจับปลาหายาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการจับปลาระดับสูง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เฮ้ย หรือว่าตรงนี้มันไม่หมานวะ เราไปตรงนู้นกัน โอเค ปึ๊บ ปลามาแล้ว ปลามาแล้ว เอ้า เอาใหม่ เอาใหม่ อะไรวะ มากินเบ็ดซะ มามาปลาอยู่ไหน เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว หืม นั่นอะไรนะ กินดี เฮ้ย ปลาตาเดียว ขนาด สี่สิบสองเซนติเมตร เก็บ เก็บไปขาย เก็บไปขาย เออ เราย้ายที่ดีกว่า เราจะมาตรงนี้ อ่า โอเค ปึ๊บ เอ้ย มาแล้ว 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 อ้าว What ประตูรถแตกหัก เป็นสิ่งที่สามารถนำไปแลกคะแนน คะแนนต้นอ่อนได้ อ้าว อะไรวะเนี่ย จะมาตกปลาได้ประตูหักเฉย โอ้ นี่ไงปลา เป็นไง ช่างมันเถอะ มา ฮึบ ตกปลากันต่อ ติวติว เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว อ้าว ปลาตัวแค่เนี้ย เออ เราจะไปตกตรงสวนสาธารณะกัน ฮึบ ช้าว่ะ อืม ฮึบ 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 ไหนอะ เอามันอยู่ตรงไหนอะ อืม อ๋อ อยู่นั่น ฮึบ อ่า เนี่ย ตกตรงนี้แหละ อะไรนี่ คำเชิญปาร์ตี้ ไม่ไป อย่าตกปลา No fishing อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า รีบเกิน เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ เดี๋ยวนะ ไปบังป้ายไว้ ฮึบ ฮึบ อืม มาแล้วตัวใหญ่ด้วย เฮ้ย โอ้ ปลาแบด ปลาแบด ปลาแบดปะเออ ปลาแบด อ่า เก็บไว้ อืม ตำรวจ เปล่า ผมไม่ได้ตกปลา ตกต่อย อืม ชิวๆไป ชิวๆไป ปลา ปลาอยู่ไหน เอ้า what ปลา ปลาอยู่นั่นเหรอ เออ ตัวเล็กด้วย เฮ้ย อืม ไป ตกไปอีก ต้องได้แหละ ต้องได้ตัวใหญ่ๆสักตัว เอาใหญ่กว่าปลาแบสอะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว หืม โอ้ ปลาโหลด โอ้ สามเซนเอง อ่ะ เก็บไว้แล้วกัน มา เออ เปลี่ยนที่ดีกว่า อ่า เห็นแล้ว เห็นแล้ว ตรงนี้มีสระว่ายน้ำอยู่ ไปขึ้นไป อ่า นี่ไง อ่า มันจะมีปลาให้เปล่าวะ มาตกปลาตรงนี้ เฮ้ย อย่าบังดิ บังทำไมอะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว อ้อ มีด้วย ปลาน้ำหมึกจีน เดี๋ยวเดี๋ยวอวด อวด อวดปลาเขาก่อน อวด อวด ปลา ปลาไหนวะ นี่ เป็นไง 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 ปลา ปลาดุก ปลาดุกใหญ่ เป็นไง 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 อันนี้ผม ผมตกได้นานแล้ว พี่โพว่าต้อง มา เอาอีกตัวหนึ่ง ขอตัวอีกตัวหนึ่งตรงนั้นแล้วกัน อืม นี่ โอเค ขออีกตัวหนึ่งพอ เอาไปขายกัน เอ้า มาเล่นโทรศัพท์เฉย นี่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว อู้ รีบอีกแล้ว เอาใหม่ดิ เอาใหม่ เอาใหม่ ขออีกตัวหนึ่ง อ่า ขอ ขอตัวใหญ่ ตัวสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ย ตัวใหญ่ว่ะ ใจเย็นๆ โอ้ สายเบ็ดขาด ทำไม ทำไม ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ขอตัวสุดท้าย แค่ตัวสุดท้ายเท่านั้น โอ้โห ตัวไม่ใหญ่เลย โอ้ ปลาน้ำหมึกจีน อ่ะ งั้นเราไปขายกัน ทีดิว สวัสดีเพื่อน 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 ฮึบ ฮึบ ปลา ปลาดุก ปลาดุก นี่เป็นไง ไง ปลาของฉันเป็นไงบ้าง หืม ตัวใหญ่นะ เราอยากได้เปล่า อ่า โอเค เราขายปลากัน เอาขายปลา โอเค ขาย ขายไปเลย ได้สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท ไป โอเค เอา ขายปลาดุกก่อน ขายปลาดุก ขายปลา โอ้ ร้อยยี่สิบสี่บาท ขายไป โอเค คราวหน้ามาอีกนะ โอเค อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเกมนี้อีก อีกครั้งในคราวหน้านะ โอเคครับ ขอบคุณครับ นอน